สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ไอ ดี แรงคอนเจ็ดดาวนะครับผม ของเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ ฮีโร่ครบครับ skin หนึ่งร้อยหกสิบหก skin สถิติการเล่นนะครับ เล่นประมาณหมื่นกว่ารอบ อัตราการชนะ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า เราดูสกอร์ผู้เล่นกันครับ ครบ หนึ่งร้อย ครับ ฮีโร่หลักก็ใช้เป็นพวกไวโอเลต มูลาน สลิม ลาส ลินดิส มาลอต อลิส โอมา เรียวมะ นาคอส ตัวนาคอส เนี่ยครับ ตามนี้เลยครับ ฮีโร่หลัก ถือว่าโล่ตันเยอะอยู่นะครับ ประมาณ สิบ สิบ ยี่สิบ ตัวครับ ประมาณนี้ครับ ยี่สิบ ตัว มาดูฮีโร่กันครับ ก็ตามนี้เลยครับ ครบทุกตัวครับ ถือว่าเอาไปคุ้มครับตัวนี้ เปิดราคาไม่แรงครับ เดี๋ยวจะบอกราคาหลังคลิปนะครับ ถือว่าพร้อมเล่นมากๆครับตัวนี้ เพราะฮีโร่ครบทุกอย่างครบหมดเลย มาดูทาง rune กันครับ rune มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสี่ หน้า ยี่สิบสี่ หน้าแล้วเรามาดูชิ้นส่วน rune ตามนี้เลยครับ เกือบ สองร้อย ชิ้นนะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็มีเหรียญสะสมรูน ชิ้นส่วนรูนอีกแสนกว่า เงินพร้อมซื้อตัวใหม่เลยครับ ถ้ามีตัวใหม่ออกมา ห้าหมื่นแปด ไอดีนี้ถือว่าเทพทูจริงๆครับ เอาไปคุ้มแน่นอน เรามาดูทาง skin กันหน่อยครับ skin ก็เยอะพอสมควรนะครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรารีวิวเน้น skin แร่นะครับ มีไวโอเลต skin สงกรานต์ครับ ก็ยอนแร่ไม่ค่อยเยอะมากครับ ไอดีนี้ แต่พร้อมเล่นสุดๆเหมือนกันครับ มาลอต ถือว่าโอเคนะครับ ผมเปิดในราคา หกพันห้าร้อย บาทพอครับ ฮีโร่ครบ ราคา หกพันห้าร้อย บาท หายากมากครับ สำหรับใครกำลังหา ไอ ดี นะครับ ผมแนะนำเลยครับตัวนี้ บัตรเปลี่ยนชื่อพร้อมเหมือนกันครับ หกพันห้าร้อย บาท สนใจทักมาทางเพจ แอดมินต้น TP7 ได้เลยครับ เพจแท้ยอดไลค์ ห้าหมื่น ไลค์นะครับ ระวังเพจปลอมนะครับ ช่วงนี้เพจปลอมระบาดครับ ขอบคุณมากครับผม